มาเรียนภาษาอังกฤษกับครูเอมมี่กันค่ะ Good morning, students. สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ของคุณครูเอมี่ทุกคนนะคะ เจอกับครูเอมี่อีกแล้วแน่นอนค่ะ เราก็อยู่ในวิชาภาษาอังกฤษของชั้นป .2 นั่นเองนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะคุณครูเอมี่จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เป็นเรื่องใหม่ของเราเรื่อง my favorite color หรือเรื่องที่เกี่ยวกับสีที่ฉันชอบนั่นเองค่ะ นักเรียนมีสีที่ตัวเองชอบไหมคะ คุณครูเชื่อว่าทุกคนมีสีที่ตัวเองชอบแน่เลย และภาษาอังกฤษเนี่ยสีที่ตัวเองชอบเนี่ยคือสีอะไร พูดว่าอย่างไร แล้วเราจะพูดเป็นประโยคยังไง นักเรียนอยากรู้ไหมคะ ถ้าอยากรู้เราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูเอมมี่จะพานักเรียนชั้นป .2 มาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เรื่อง My favorite color เกี่ยวกับสีที่ฉันชอบคือสีอะไรค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะคะ คุณครูต้องการให้นักเรียนสามารถบอก และก็สะกดคำศัพท์ที่เป็นชื่อสี รวมถึงสามารถใช้ประโยค my favorite color เพื่อบอกสีที่ตนเองชอบได้ค่ะ นักเรียนจะต้องสามารถใช้คำศัพท์ที่เป็นชื่อสี พูดให้ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ใกล้ตัวของนักเรียนได้นะคะ นักเรียนคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า สีแต่ละสีในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอย่างไร นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาดูกันที่สีแรกเลยนะคะ สีแดง สีแดงภาษาอังกฤษเราเรียกว่า red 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 สีต่อมาค่ะ สีส้ม สีส้มภาษาอังกฤษเราเรียกว่า orange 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 สีต่อมาค่ะ คุณครูเชื่อว่าสีนี้เป็นสีที่หลายๆ คนชอบนะคะ สีฟ้า สีฟ้าภาษาอังกฤษเราเรียกว่า blue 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 คำว่า blue หมายถึงสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะให้พูดถึงสีฟ้าจริงๆ เราอาจจะพูดว่า sky blue sky blue เป็นสีฟ้าของท้องฟ้านั่นเองค่ะ สีต่อมานะคะ สีเขียวค่ะ สีเขียวภาษาอังกฤษเราเรียกว่า green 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 สีต่อมาค่ะ สีเหลืองนะคะ เป็นสีของความสดใส สีเหลืองภาษาอังกฤษเราเรียกว่า yellow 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 สีต่อมาค่ะ สีม่วง สีม่วงภาษาอังกฤษเราเรียกว่า purple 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 สีต่อมาค่ะ สีน้ำตาล สีน้ำตาลภาษาอังกฤษเราเรียกว่า brown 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 และสีสุดท้ายที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ ก็คือสีชมพูค่ะ สีชมพูภาษาอังกฤษเราเรียกว่า pink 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 คุณครูเชื่อว่านักเรียนน่าจะพอจำคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับสีกันได้แล้วใช่ไหมคะ แต่นักเรียนคะ ถ้าเรามีสิ่งของสิ่งอย่างหนึ่ง แล้วเราต้องการถามว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นสีอะไร เราจะถามเป็นประโยคภาษาอังกฤษว่าอย่างไร นักเรียนทราบไหมคะ ในการถามคำถามว่ามันเป็นสีอะไรนั้น เราก็แค่ใช้ประโยคคำถามง่ายๆสั้นๆ ด้วยประโยคนี้ได้เลยค่ะ What color is it? What color is it? What color is it? ประโยคคำถามนี้แปลว่ามันเป็นสีอะไรค่ะ เมื่อมีการถามเราก็ต้องมีการตอบใช่ไหมคะ แล้วเราจะตอบยังไงดีเอ่ย ในการตอบคำถาม What color is it? เราก็แค่ใช้ประโยคบอกเล่าในการตอบแบบง่ายๆ ด้วยประโยคนี้ค่ะ It is แล้วก็ตามด้วยสีของสิ่งสิ่งนั้นค่ะ It is แล้วก็ตามด้วยสีของสิ่งสิ่งนั้น นักเรียนงงไหมคะ ไม่ต้องงงค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างมาให้นักเรียนดู ว้าว รถคันนี้เป็นสีอะไรคะ What color is it? What color is it? รถคันนี้เป็นสีอะไรคะ เป็นสีแดงใช่ไหมคะ สีแดงภาษาอังกฤษก็คือ red ถ้าเราจะบอกว่ามันเป็นสีแดงเราก็แค่พูดว่า It is red. It is red. It is red แค่นี้เองค่ะ มาดูตัวอย่างอีกข้อนะคะ ว้าว ไอศครีมน่าทานมากเลยใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วไอศครีมนี้สีอะไรคะ What color is it? What color is it? มันเป็นสีฟ้าใช่ไหมคะ สีฟ้าภาษาอังกฤษก็คือ blue ถ้าเราจะบอกว่ามันเป็นสีฟ้า เราก็แค่พูดว่า It is blue. It is blue. It is blue มาดูตัวอย่างในข้อสุดท้ายกันนะคะ ส้มน่ากินมากเลย เอ๊ะ ส้มนี้สีอะไรเอ่ย What color is it? What color is it? สีส้มภาษาอังกฤษก็คือ orange ใช่ไหมคะ ถ้าเราจะบอกว่ามันเป็นสีส้ม เราก็แค่พูดว่า it is orange. It is orange. It is orange แค่นี้เองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เกี่ยวกับเรื่องที่เราได้เรียนรู้ไปเกี่ยวกับคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับสีรวมถึงประโยคการถามแล้วก็ตอบสิ่งต่างๆ ที่เกี่ยวกับสีนะคะ คุณครูฝากนักเรียนฝึกอ่านฝึกสะกดบ่อยๆด้วย และอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมสนุกๆมาให้นักเรียนได้ทำกัน คุณครูมีคำถามไว้ท้ายคลิปนะคะ ใครดูและสามารถตอบได้ คุณครูมีรางวัลให้ทุกคนเลย อย่าลืมตอบกันมาเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้คุณครูเอมี่ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวกับสีต่างๆกันไป ทั้งหมด 8 สีด้วยกันใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็น red, orange, yellow, green, blue, purple, pink, brown สีเหล่านี้คุณครูเชื่อว่าหลายคนน่าจะชอบนะคะ อีกทั้งเรายังเรียนประโยคคำถาม What color is it? มันเป็นสีอะไร แล้วก็วิธีการตอบด้วยประโยคสั้นๆว่า it is แล้วก็ตามด้วยสี คุณครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนน่าจะจดจำกันได้บ้างนะคะ พยายามฝึกพูดฝึกอ่านให้เยอะๆ รับรองเก่งแน่นอนค่ะ และอย่าลืมวันนี้คุณครูมีกิจกรรมท้ายคลิปด้วยนะคะ ใครที่สามารถตอบคำถามได้ คุณครูมีรางวัลให้ทุกคนเลย อย่าลืมตอบกันมาเยอะๆนะคะ วันนี้ครูเอมี่ไปแล้ว เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ